สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม FAIR อีกแล้วนะครับผมมาแล้วครับตอนนี้ SHEESH teaser ของน้อง PHARITA ครับผมน้องแพรมาแล้วเย้ มาก็ อ่ะจะรออะไรล่ะไปดูกันเลยใครเป็นเมนน้องแพรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผมมารับชมพร้อมกัน จะพร้อม ไป
Baby, I'm a monster.
อือหือ
B A B Y M O N.
ตื้อตื้อดึงตึงตื้อตื้อแบบของน้อง PHARITA มาแบบ ต่างจากคนอื่นไปเลยทำนองน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในเพลงด้วยแต่ผมว่าตอนนี้นะ
Baby, I'm a monster. B A B Y M O N.
แล้วแบบว่าน้อง การแต่งตัว
A B Baby, I'm a monster.
ผาดมากลูกอือหือน่ารักมี อะไรเป็นโบใช่ผมดูไม่ชัดแล้วก็มีสร้อยไข่มุก หรือเปล่าผมเรียกถูกหรือเปล่าอือหือ แล้วแบบอือหือ มีความแบบ ทรงผมแนวแบบเขาเรียกว่าไง คือถ้าถ้าถ้าแต่งชุดชุดจีนนี่คือใช่เลยอาหมวยอะ
B A B Y M O N.
อู้แล้วน้องแพรลุคนี้แบบว่า
A
ปกติเราไม่ค่อยเห็นน้องแพรแบบ ทำผมแบบนี้ไง
Baby, I'm a monster.
น่ารักมากว้า เมื่อกี้จังหวะตอนหัน หน้า
Baby, I'm
ดูใหม่นะ น่ารักมากตรงนี้
a monster.
นี่นี่ ตายอย่างสงบ ตาย น่ารักเกิน แพ้มุมนี้อ่ะ
B A B Y M O N.
ของน้อง ให้ตายเป็นแบบ
Baby, I'm a monster.
ชิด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  คือเป็น
B A B Y M O N.
เป็นตามจังหวะตึงตื้อตื้อดึง
Baby, I'm a monster.
ตึงตึง ว้าว
B A B Y M O N.
ให้คะแนนหนึ่งร้อยเต็มสิบครับผมรับไปเลย แล้วก็พรุ่งนี้คนสุดท้ายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับผมรามีของเรานั่นเอง นะครับผมมาก่อนจากกันไปอีกรอบหนึ่งเต็มๆ let's go
Baby, I'm a monster. B A B Y M O N.
อ่าเป็นคนหนึ่งที่สะกด Baby Mon เหมือนกันครับไปก่อนนะครับผมผมกาว